มากันต่อกับในเรื่องของการ คัดเลือกค่ะ ประชุมคณะกรรมการคัดเลือกผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่หกในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะท่านรอง ซึ่งท่านรองก็ได้ไปเป็นประธานในการประชุมด้วยตนเองเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการคัดเลือกในครั้งนี้
ครับ ครับครั้งนี้ท่านนฤชาโกษาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็มอบหมายให้ผมไปทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม ซึ่งในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาก็เป็นช่วงประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ให้คุณครูให้สถานศึกษาหรือลูกศิษย์ต่างๆเสนอชื่อคุณครูที่สมควรได้รับรางวัลพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีหรือว่ารางวัลของ
ค่ะ
สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ย ได้ เล็งเห็นความสำคัญของคุณครูนะครับเพราะนั้นก็จัดรางวัลนี้ขึ้นมาซึ่งรางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลไม่เฉพาะประเทศไทยนะน้องต่ายนะเป็นรางวัลระดับนานาชาติมีสิบสี่ประเทศเลยที่
ค่ะ อืมค่ะ
เสนอ คุณครูเข้ามา สำหรับจังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็มี หน่วยงานที่เสนอมีโรงเรียนมีพื้นที่เขตการศึกษามีลูกศิษย์เสนอมาเนี่ยถึงหกรายด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งในหกรายเนี่ยทางจังหวัดก็จะคัดเลือกให้เหลือสี่ท่าน โดย พอสมัครมาแล้วเนี่ยก็จะมีคณะ กรรมการชุดย่อยๆเนี่
ค่ะ
ยตามไปพูดคุยไปสอบถามโรงเรียนหรือผู้ที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อ ได้เห็นผลงานเห็นถึงจิตวิญญาณของความเป็นครู ท่านเหล่านั้นแล้วก็ เรียกว่าสรุปข้อมูลมาเพื่อเข้าสู่คณะกรรมการอีกทีเพราะว่าเราก็ต้องคัดเลือกกันสี่ท่านและสี่ท่านเนี่ยก็จะส่งเข้าประกวดในระดับประเทศในระดับภาคก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็คัดเลือกจากภาคเข้าไปสู่ระดับประเทศ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรางวัลสำคัญยิ่งนะครับเป็นการเชิดชูเกียรติคุณครูเพราะว่ารางวัลนี้เนี่ยก็เน้นคุณครูที่ เขาเรียกว่ามีจิตวิญญาณของความเป็นครูสามารถ สร้างลูกศิษย์โน้มน้าวลูกศิษย์ให้พัฒนาคุณภาพชีวิตหรือว่า
ค่ะ
ประกอบอาชีพการงาน ลูกสอนด้วยความยากลำบากแล้วก็ทำให้ลูกศิษย์เปลี่ยนแปลงประสบความสำเร็จในชีวิตหรือคุณครูเอง ได้ทุ่มเทได้ทำงานอะไรต่างๆที่ เหน็ดเหนื่อยมากกว่าคุณครูท่านอื่นคือไม่เน้นเรื่องของผลงานวิชาการแต่เน้นจิตวิญญาณของความเป็นครูนะครับ
ค่ะค่ะโดยรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยก็มีการคัดเลือกครูในทุกสองปีนะคะโดยการคัดเลือกครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่หกแล้วนะคะซึ่งก็ได้มีการขยายให้รางวัลเนี่ยจากเดิมเนี่ยสิบเอ็ดประเทศในอาเซียนนะคะเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียสิบสี่ประเทศ
ครับ ครับ
ซึ่งสิบสี่ประเทศนี้นะคะก็จะมีไทยบรูไนดารุสลามนะคะอินโดนีเซียกัมพูชาลาวมาเลเซียเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์มีติมอร์เลสเตด้วยนะคะเวียดนามบังกลาเทศภูฏานและก็มองโกเลียนะคะซึ่งก็มีการคัดเลือกครูประเทศละหนึ่งคนรวมทั้งหมดสิบสี่รางวัลค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวข่าวต่อไปเป็นใครบ้างของบุรีรัมย์ที่เข้ารอบสี่ท่านก็เดี๋ยวจะมาประชาสัมพันธ์ให้ฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แจ้งข่าวบอกกันนะครับ
ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนกันไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวมาและหกท่านนะคะเดี๋ยวจะมีการคัดเลือกให้เหลืออยู่สี่ท่านนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ ครับ